Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
สวัสดีครับ พบกับนพชัยครับที่ปรึกษาการขายนิสสันครับ วันนี้พามาชม NissanAlmera 1.0 VL สีดำครับ คันนี้ครับราคาอยู่ที่ 639,000 เท่านั้นครับ ไม่มีค่าสีนะครับ เพราะว่ารถเป็นสีดำครับ คันนี้ครับตกแต่งชุดแต่งเต็มลำครับ ชุดแต่งล้อแม็กและเบาะหนังครับ และออปชั่น อื่นๆอีกมากมายครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ว่ารถคันนี้สวยงามขนาดไหนเชิญชมกันเลยครับ ด้านหน้าครับชุดแต่งคันนี้ครับ Drive 68 Plus นะครับคันนี้นะครับ Drive 68 Plus นะครับ Drive 68 Plus ตัวใหม่ของเราตอนนี้นะครับ ด้านหน้าตรงนี้ครับ เป็นกระจังหน้านะครับ ด้านข้างรับลงมาตรงนี้คือเป็นสีดำด้านแล้วนะครับ เพิ่มความโหดให้กับตัวรถเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับ Drive 68 Plus ในรุ่นใหม่ๆ ตอนนี้นะครับ คันนี้รุ่น VL ครับจะมีไฟตัดหมอกด้วยนะครับนะเป็นไงกันบ้างครับ สวยไหมกับชุดหน้าของ Drive 68 Plus มาดูด้านข้างกันดีกว่าครับ ว่ารถคันนี้สวยงามมากน้อยขนาดไหนครับ เริ่มจากด้านข้างกันเลยครับ ด้านข้างตรงนี้ครับล้อแม็กครับขนาด 17 นิ้วครับ มาพร้อมยาง 205 457 ครับ บอกเลยว่าจัดทรงมาสวยๆเลยครับนะครับคันนี้เป็นยางฮันกุ๊ก V12 ครับ ตัวล้อครับใส่ปลอกกันสั่นและถ่วงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนของตัวครอบเบรกและน็อตล้อลูกค้าครับ request เป็นสีดำมานะครับนพชัยจัดติดตั้งให้ตรงตามสเปคของลูกค้าเลยครับ และในส่วนรถคันนี้ครับ ฟิล์มรอบคันนะครับ 60% เท่านั้นครับมองจากภายนอกเข้าไปนะครับบอกเลยว่าไม่เห็นภายในตัวรถเลยนะครับ นะก็บอกเลยว่ามืดจริงๆนะครับเดี๋ยวมาดู ภายในกันนะครับตอน ท้ายๆหน่อยนะครับตอนดูภายในรถของรถคันนี้นะครับว่าภายในฟิล์มของลามิน่าของเราเนี่ย แม้ข้างนอกจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับแต่มองขึ้นไปนะครับออกจากตัวรถสวยมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเชิญชมกันนะครับ คันนี้ครับติดตั้งตัวชุดกันสาดนะครับให้กับทางลูกค้าพร้อมเรียบร้อยหมดนะครับ และในส่วนของความปลอดภัยนะครับก็ยังมีเพิ่มมากขึ้นในส่วนของเบ้ามือจับตรงนี้นะครับ เบ้ามือจับกันรอยนะครับ ติดให้กับทางลูกค้าไปเลยนะครับเพื่อระมัดระวังนะครับตัวเนื้อสีนะครับเพื่อไม่ให้เวลาใครมาขึ้นรถนะครับจะได้ไม่มาโดนสีตัวรถให้เป็นรอยนะครับ นะส่วนนั้นด้านล่างครับชุดแต่ง Drive 68 Plus นะครับ จัดทรงมาให้อย่างดีสวยงามครับมีสีดำนะครับและมีสีดำด้านนะครับพร้อมชื่อเจ้าสำนักเขา Drive 68 Plus ในด้านข้างด้วยนะครับ นะบอกเลยว่าสวยงามมากๆครับและตัวล้อครับขนาด 17 นิ้วนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับลูกค้าถามกันมาเยอะมากนะครับนั่ง 4 คนนะครับติดไหมพร้อมสัมภาระเดินทางต่างจังหวัดนะครับน้องชัยสาธิตให้ดูนะครับสามารถสอดนิ้วนะครับได้ถึง 4 นิ้วกว่าๆเลยนะครับรับรองเลยครับว่าเดินทางต่างจังหวัดนะครับพร้อมสัมภาระนะครับมีช่วง rebound ตัวรถกับล้อนะครับได้เป็นอย่างดีแน่นอนรับรองว่าไม่ติดตัวซุ้มล้อแน่นอนครับ มาดูด้านหลังกันครับด้านหลังชุดแต่ง Drive 68 Plus นะครับสามารถเลือกได้ 2 แบบครับตัวสปอยเลอร์นะครับมีทรงแนบและยกสูงนะครับถ้ายกสูงอาจจะต้องเพิ่มเงินนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นทรงแนบนะครับนะก็มาได้เลยนะครับและในส่วนของด้านล่างครับ คันนี้จัดทรงมานะครับ Drive 68 Plus มาพร้อมปลายท่อ 2 ท่อนะครับมาพร้อมปลายท่อ 2 ท่อนะครับนะ สังเกตไหมว่ารถคันนี้นะครับไม่มีแถบสติ๊กเกอร์สีแดงเลยนะครับลูกค้าต้องแจ้งนพชัยมาก่อนนะตอนแรกนะครับว่าไม่เอาแถบสติ๊กเกอร์สีแดงต่างๆนะครับนะและยังมีไฟทับทิมนะครับที่ตัวกันชนหลังด้วยนะครับด้านล่างมีครีบสวยๆนะครับเลียงอากาศออกมาได้เป็นอย่างดีแน่นอนครับกับคันนี้ครับ Drive 68 Plus นะครับ บอกเลยว่าเป็นชุดแต่งที่สวยงามมากๆครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในของรถคันนี้ครับบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดานะครับภายในเคปล่าทั้งคันนะครับพร้อมเบาะหนังของลูกค้าด้วยที่ลูกค้าเลือกสีตามใจชอบลูกค้าเลยครับเชิญชมกันเลยครับ เคปล่าของเรานะครับทำทุกชิ้นนะครับแกะชิ้นไหนได้เราทำหมดนะครับด้านข้างที่จับนะครับเบ้าแอร์นะครับ นะที่คันเกียร์นะครับ ที่ตรงพวงมาลัยนะครับ นะเราก็ทำให้กับลูกค้าหมดนะครับที่จับด้านข้างของคนขับนะครับเป็นเคปล่าทั้งคันนะครับ นะ เรามาดูฟิล์มกันดีกว่าฟิล์ม60รอบคันของลามิน่านะครับบอกเลยว่าสว่างจัดขนาดไหนนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างมืดแล้วแหละนะครับมองจากภายนอกเข้ามาเมื่อกี้บอกเลยว่าแทบจะไม่เห็นภายในรถเลยนะครับแต่มองจากภายในออกไปนะครับบอกเลยครับว่าสว่างชัดแจ๋วครับอย่างกับตอนกลางวันเลยนะครับ และเบาะหนังคันนี้ครับสีดำนะครับแถบข้างสีเทาเดินด้ายสีเทาทั้งคันครับ นะครับอันนี้เป็น เบาะหนังนะครับที่ลูกค้าเลือกสีมานะครับ ตัวคอนโซลนะครับเป็นสีดำนะครับเดินด้ายสีเทาเช่นกันนะครับ และมาในส่วนของด้านหลังของรถคันนี้นะครับภายในเคปล่าเหมือนเดิมนะครับที่จับด้านข้างนะครับ ยังเป็นเคปล่าให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ ลูกค้าซื้อเพิ่มเติมนะบอกเลยว่าออปชันนี้นะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ นะ ก็เป็นผลงานดีๆครับที่นพชัยครับ ทำให้กับทางลูกค้าครับให้ลูกค้าได้ ความสวยนะครับความหล่อนะครับในยามที่เวลาเดินขึ้นรถมาแล้วนะครับหรือเวลาใครมาขึ้นรถก็จะได้ทักโอ้ยตรงนี้เคปล่าด้วยเหรออะไรอย่างนี้เซลล์ทำให้ด้วยเหรอนี่นะครับ บอกเลยครับนพชัยจัดให้ได้ทุกแบบทุกแนวครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ NissanAlmera 1.0 VL สีดำคันนี้ครับบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดาจริงกับรถของคุณลูกค้านะครับรถของคุณลูกค้าครับจากจังหวัดสระบุรีครับเจ้าของรถชื่อคุณวัชระนะครับคันนี้บอกเลยครับว่าจะไปรถแล่นนะครับที่จังหวัดสระบุรีนะครับนะถ้ายังไงลูกค้าท่านใดที่เห็นนะครับ ที่ได้ชมนะครับก็บอกเลยครับว่า เป็นผลงานของนพชัยนะครับ นะถ้าอยากได้รถสวยๆแบบนี้ติดต่อนพชัยกันเข้ามานะครับที่เบอร์ 086-405-6789 ครับนพชัยยินดีให้คำปรึกษาแคมเปญของแต่งนะครับ ทุกแบบทุกแนวนะครับนพชัยสามารถทำให้ได้หมดนะครับอาจจะเพิ่มเงินเล็กๆน้อยๆนะครับแต่บอกเลยครับว่าได้ของดีและมีคุณภาพแบบคันนี้แน่นอนครับ ก็ฝากกันไปครับกับ ALMERA 1.0 VL สีดำคันนี้ครับ สนใจนะครับอย่าลืมโทรมานะครับ ที่ลิงก์นี้นะครับทิ้งตัวเบอร์นะครับ Line หรือตัว Facebook ต่างๆนะครับเอาไว้ให้ลูกค้าเข้าไปดูเข้าไปชมนะครับแล้วเข้ามาสอบถามกันนะครับ เน้นย้ำครับแคมเปญนพชัยครับ 49,900 นะครับ ชุดแต่งเบาะหนัง ล้อแม็ก 17 จัดให้ได้เลยนะครับ หรือลูกค้านะครับ อยากที่จะดาวน์ปกติ 15% 20% 25% และแต่งเจ๋งๆ แบบนี้ชุดแต่งล้อแม็กและเบาะหนังทำได้เช่นกันนะครับ ส่วนลูกค้าที่อยากได้ดอกเบี้ย 0% นะครับ ดาวน์ 300,000 ผ่อน 4 ปีนะครับ ดอกเบี้ย 0% กันไปเลย แต่ว่าชุดแต่งเบาะหนังและล้อแม็กนะครับ ต้องซื้อเพิ่มเติมนะครับนะ ถ้ายังไงก็เน้นย้ำกันไปในคลิปครับ นะครับ แจ้งแคมเปญอย่างชัดเจนครับ เพื่อให้ลูกค้านะครับ มีความตัดสินใจ ได้อย่างง่ายดายครับ ในการที่จะซื้อรถสักหนึ่งคันนะครับ และเลือกเซลล์ดีๆ สักหนึ่งท่านนะครับ ถ้ายังไงวันนี้ครับนพชัยขอตัวลากันก่อนครับ สวัสดีครับ
Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah.